ที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรบ่อผุดที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีไปกินอาหารกันในร้าน
ค่ะ
ทะเลาะกันเองแล้วใช้ปืนยิงกันจนเสียชีวิตนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดครับเป็นจุดที่อยู่หน้าร้านอาหารแคมป์เบียร์ในซอยเรกเก้มีการต่อว่าผลักกันไปผลักกันมาแล้วจะเห็นจุดหนึ่งนี่ ยิงละนะฮะยิงปุ๊บคนก็เริ่มที่จะแตกตื่นนะฮะวิ่งหลบกัน ในเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต2รายครับคือ10ตำรวจตรีขจรศักดิ์สร้อยสังวานผู้บังคับหมู่กลุ่มปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบ่อผุดและนายไกรสอนมิ่งสกุลเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของร้านมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก5คนด้วยกันนะครับ
ค่ะผู้บาดเจ็บ 5 คนมี10ตำรวจตรีสิทธิงามงามคงค่ะสิทธิศักดิ์งามคม10ตำรวจตรีกฤษณะบุญยินนายวรวิทย์ยิ้มย่องนายเทพธินกรทองเพชรและนายวีรพงษ์จารุเสนีก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
สอบถามตำรวจที่มารับประทานอาหารด้วยกันก็ทราบว่าพวกตนเนี่ยมารับประทานอาหารแล้วก็มีเพื่อนๆออกไปเต้นหน้าเวทีจนกระทั่งมีการกระทบกระทั่งกันกับกลุ่มวัยรุ่นรปภ.เข้ามาห้ามแล้วก็ให้กลุ่มของตนเนี่ยออกมานอกร้านแล้วก็เกิดการชุลมุนขึ้นผู้ที่ใช้อาวุธปืนยิงคือ10ตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์คำใจครับ
เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัว10ตำรวจตรีณรงค์ไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควรและนำอาวุธปืนไปในสถานบริการค่ะเราจะไปติดตามทันเหตุการณ์นี้ล่าสุดค่ะกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับคุณศรีครับ
ค่ะ ล่าสุดเรื่องนี้เป็นยังไงคะ
และส่วนเรื่องนี้ก็ผมได้ เดินทางไป ดูสถานที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้
ครับ
สั่งการให้ท่าน พลเอกสมนิชัยเอากรุงเทพนะครับรองผู้ว่าการ พร้อมด้วยท่านพลเอกวิชอบเกิดเรื่องนะครับซึ่งรับผิดชอบฝ่ายกฎหมายนะครับลงไปทำงานร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะพิจารณา ไปตามข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นครับ
ครับเบื้องต้นมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมครับเจ้าตัว มีการให้ข่าวอะไรเพิ่มเติมไหมฮะจากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
ก็เป็นไปตามที่ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับ ข้อเท็จจริงขณะนี้นะครับแต่ว่าขณะนี้ก็ได้สั่งการให้เร่งรัดในการสอบสวนพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเพื่อให้ได้สรุปข้อเท็จจริงโดยเร็วที่สุดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สั่งให้มีการตั้งกรรมการสอบสวน นะครับกับผู้ที่ใช้ปืนยิงนะครับคือสิบตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์คำใจนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะมีคำสั่ง ถ้ามีความผิดชัดเจนนะครับกรณีที่เกิดขึ้น จะสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับประเดี๋ยวนี้ผมเร่งรัดให้สั่งการให้ผู้กับสปบ.พุทธให้เร่งรัดรายงานข้อจริงมาที่ผมวันนี้ภายในวันนี้ครับ
ครับออกจากราชการไว้ก่อนแล้วก็ตั้งกรรมการสอบนะครับ
ครับถูกต้องครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
มากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับลงไปที่พื้นที่ภาคใต้นะครับเหตุการณ์ก็ยังครุกรุ่นอยู่ครับมีเหตุลอบวางระเบิดแล้วก็ดักซุ่มยิง